หรืออยู่ข้างๆ
คนถ่ายนะใครไม่มีใครห้ามใครเลยเหรอ
ไม่มีเลย
โอ้โฮ
มันอย่างที่บอกไงวิถี All New เนี่ยเราก็ไปแตะต้องเขาไม่ได้เหมือนกันประหลาดจริง
เออ
คุณผู้ชมก็ดูแลตัวเองก็แล้วกันนะคะ
ครับ
ในช่วงสงกรานต์นี้ผิวหน้าเราอย่าปล่อยให้แห้งกร้านรับประกันว่าเซตนี้โปรโมชั่นดีค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะสวัสดีวันสงกรานต์ค่ะมาเร็วนิดนึงนะคะต้องบอกว่านี่คือวันแห่งความสุขค่ะก็เลยขออนุญาตมาส่งความสุขนิดนึงนะคะวันนี้เป็นการส่งท้ายเซรั่ม Amado ค่ะจะเป็นอะไรไปดูกับคุณเชนคุณบีค่ะสวัสดี
สวัสดีน้องทรายครับสวัสดีป้าบีครับนี่ขอรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่หน่อยป้าบี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ ย
โอ้ป้าบีนี่40แล้วนะวันนี้นะครับต้องบอกว่าเราอยู่กับ
ค่ะ
Gold Caviar Concentrate Serum นะครับหรือว่าเซรั่มไข่ปลาคาเวียร์สีดำผสมทองคำที่เป็นแบบว่าสุดยอดฮิตเลยตอนนี้เดินทางมาถึงปีครึ่งแล้ว ที่เราขายกันมานะครับทะลุ4ล้านขวดเรียบร้อย
ค่ะ
นี่มันจะกลายเป็นเซรั่มพันล้านแล้วนะเพราะตัวนี้ไปดูเนื้อเขาครับเนื้อเขาเนี่ยผสมไปด้วยไข่ปลาคาเวียร์ครับเยิ้มๆเลยนะครับแล้วใส่ทองคำแบบยิบๆๆอย่างนี้นะพอทาไปเนี่ยใครมีริ้วรอยหน้ามันจะตึงขึ้นนะตีนกงตีนกาหน้าผากตึงหมดนะครับแล้วทองคำจะทำให้หน้าขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะครับซึ่งวันนี้พี่บีเล่าเหตุการณ์ที่มันโบ๊ะบะหน่อยครับมันเกิดอะไรขึ้นกับบริษัทเราคะ
นี่ ค่ะ วัย 40 แบบนี้นะคะแน่นอนว่าหลายคนถามนะว่าโอ้โหขายกันราคาดีนู่นนี่แต่ไม่เคยมาใช้ให้ดูเลยใช้ยังไงวันนั้นแล้วก็เลยบุกบ้านคุณเชนห้องน้ำเลยนะคะแล้วก็บีบออกมาเนี่ยเต็มหลอดแล้วก็ชโลมไปที่หน้าของตัวเองเลยเนี่ยแบบนี้เลยนะคะแล้วก็วนๆให้ดูว่ามันมีทองคำจริงๆแล้วมันซึมเข้าสู่ผิวจริงๆตรงไหนที่มีริ้วรอยเหยาะตรงนั้นนี่เข้ามาดูซูมหน้าบีก็ได้นะคะอายุ
ค่ะ นี
40 แล้วร่องน้ำมงน้ำหมากนี่หายหมดแล้วค่ะ
่ ใช้แล้วนะครับคือต้องบอกว่าใครใช้นะจะรู้สึกเดียวความรู้สึกเดียวกันเลยก็คือร่องน้ำหนักตึงขึ้นตีนกาตึงขึ้นหน้าตึงขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันเพราะว่านี่คือการส่งท้ายแห่งความสุขแล้วเฉลยก่อนครับหลังสงกรานต์เนี่ยเราจะกลับมาลดเหลือ6ขวดแน่นอน 6ขวดใหญ่ทุกคนรู้อยู่แล้วก็คือนี่นะแถมขวดที่3แถมขวดที่4แถมขวดที่5นะครับก็คือ6 ขวดใหญ่999บาทอันนี้หลังสงกรานต์เป็นต้นไปเราจะกลับมา6ขวด999แต่นี่คือสงกรานต์ครับมันยังมีขวดที่7อยู่นะครับวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับจัดไปเลย7ขวดใหญ่ครับ999
นี่ ใช่ค่ะ โอ้
บาทถูกที่สุดเท่าที่เคยขายมาครับโทรมาตอนนี้เลยที่1451หรือ Line @Amado นะครับอันนี้ใช้แบบไม่ต้องกลัวเปลืองใช้แบบไม่ต้องกลัวหมดครับวันนี้เราท้าให้ลองก่อนเลย7ขวด999 บาทมีอยู่จริงนี่คือการส่งท้ายครับโปรฉ่ำครับสงกรานต์ครับมีขวดที่7อยู่จริงโทรมาก่อนเลยที่1451หรือ Line @Amado นะฮะซึ่งจริงๆนะพี่บีปกติแล้วเราก็จะบอกว่าปกตินะครับเราจะลดมาจาก5ขวด999ใช่ไหม
ค่ะ ใช่
มันก็จะเหลือขวดละ199แต่วันนี้มันจะเหลือขวดละ142
ค่ะ
บาทเท่านั้นแต่ต้องโทรในช่วงเสื้อลายดอกแบบนี้เท่านั้นนะครับคือก็จะย้ำว่าจะเอายังไงล่ะ390
โอ้
บาทใช้ได้เดือนเดียวหรือ142 บาทใช้ได้5เดือนแล้วใช้กันทั่วประเทศแล้วตัวนี้นะใช้เยิ้มๆได้เลยไม่ต้องกลัวหมดนะครับนี่จะบิดให้ดูด้วยนะฮะโอ้นี่ปิดมาแน่นเลยอันนี้นะครับคือให้ดูเลยนี่แกะใหม่พอดูดมาเนี่ยพี่บี
แน่นเลยแน่นเลยใช่ ค่ะ
คือมันทองเยิ้มอย่างนี้เลยนะครับคือทอง่เยิ้มอย่างนี้เลยเห็นไหมเนี่ยแล้วมันก็สามารถใช้นะครับเยิ้มๆได้เลยแบบนี้นะครับอยากให้ทุกคนได้ซื้อไปใช้มากเลยนะครับและนี่คือรีวิวแห่งปีคือคุณจอห์นสันเทวินนะครับคือต้องบอกว่าพี่จอห์นสันเนี่ย40
ใช นี่
ปี ยิ้มครับชัดเจนเลยครับ
โอ้โฮ
นะริ้วรอยเยอะคือเล่นละครแล้วแกไม่ค่อยดูแลตัวเองไงทีนี้พอทาตัวนี้เยิ้มๆเลยแล้วแกบอกว่าทายังไงก็ไม่หมดเพราะมันเยอะมากครับทาทาทานวดนวดนวดตรงไหนมีริ้วรอยก็ขยี้ไปครับแล้วไปดูหลังใช้เห็นป่ะ
แน่นเลย โอ้โฮ
นี่ยิ้มมุมเดิมครับแต่นี่คือคุณสมบัติของไข่ปลาคาเวียร์ที่เป็นโปรตีนคล้ายคลึงกับผิวหน้ามนุษย์พอทาไปเนี่ยมันก็จะเติมเต็มเติมเต็มนะครับแล้วผสมกับทองคำมันก็จะขาวขึ้นนะครับวันนี้อย่าฟังเพลินนะครับนี่พี่บี
ค่ะ
ปกติ5ขวด999เนี่ยพันสายทุกที่จัดมาแล้วนะครับแต่วันนี้6ขวด999ซื้อได้ตลอดไปถึงสิ้นปีนี้ในรายการสดนะครับแต่วันนี้เฉพาะอมรินทร์ให้ขวดที่7 ไปคือหลายคนเนี่ยโดยเฉพาะน้องสายเขาบอกว่าพี่เชนเนี่ยสงกรานต์เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาแบบว่ากอดลูกกอดหลานกันอยู่เรามาขายของเนี่ยคนเขาจะไม่รำคาญเหรอวัน
ใช่ โอ้โฮ
ค่ะ
นี้ผมไม่สนครับเพราะว่าเรามีขวดที่7มาแลกอะ
เออ
นี่
รำคาญก็ต้องยอมอะแต่มันคุ้มค่านะวันนี้โปรเดียวอะได้กันทั้งตระกูลเลยนะขอกันแบบว่าคนละขวดก็ได้นะครับวันนี้7ขวด999
ใช่
บาทนะครับโทรมาก่อนเลยที่1451หรือ LINE @Amado นี่พวกเรา3คน
ค่ะ
ค่ะ
จำน้าอำได้ไหม
จำได
น้าอำนี่ตำ
อา
้
นานเลยไปดูภาพนะครับนี่คือน้าอำในวัย50
ใช่
ปีที่หน้าโทรมเหลือเกินครับ
อ๋อ
อืม
เขาบอกว่าเขาไม่เป็นไรเขาเก็บเงินได้เยอะแล้วเขาเตรียมเกษียณแล้วหน้าตาไม่เป็นไรขอแค่มีเงินใช้พอแต่สุดท้ายครับเห็นโกเซรั่มมันเยอะแล้วมันน่าใช้ครับก็เลยซื้อไปเปิดครับเนี่ยแล้วดูดทั้งหลอดแบบนี้แล้วทาแบบพี่บีครับ
อืม
ค่ะ
ทาเยิ้มๆแล้วไปตากแอร์ไปดูน้าอำหน้าสดในวัย50 ปีมาครับนี่
โอ้โฮ
เนียนกริปนี่คือไร้เครื่องสำอางแล้วพอแต่งหน้าก็รองพื้นติดง่ายครับทุกวันนี้ลูกค้ายังเข้าร้านเต็มไปหมดมีความสุขนะครับแล้ววันนี้อยากจะให้ทุกคนได้โทรจริงๆเพราะว่ามันตกขวดละ142
โอ้โฮ โอ้โฮ
บาทแล้วมันมีเรื่องราวน่ารักมากเลยมันจะมีพนักงานคนหนึ่งชื่อป้าแอลจำได้ไหม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ป้าแอลเขาก็จะเวลาฟังนะลูกค้าก็จะบอกว่าเนี่ยเอาโปรคุณเชน3ขวดใช้ได้5เดือนอ่ะป้าแอลก็บอกคุณลูกค้าคะคุณเชนย้ำแล้วนะคะ
ฮะ
ว่ามันขวดละ5เดือน
ใช
นะมัน
่
เออ
ขวดละ5เดือน3ขวดเลยเป็น15เดือนแต่วันนี้คูณไปสินี่35เดือนนะ7ขวดนะ
อ๋อใช่
อืม
แต่อย่าไปใช้ถึงขั้น35เดือนเลยครับวันนี้ซื้อไปปุ๊บเอาไปหารเอาไปแชร์กันขวดละ140กว่าบาทเองในกลุ่มนะถ้าเป็นคุณนายเป็นสีก็เป็นกลุ่มโรงเรียนสตรีประเทืองวิทยา
ค่ะ
โอ้โฮ
นะถ้าเป็นของผมก็ยอแซฟอุปถัมภ์อันนี้ก็วัฒนาวิทยาลัย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาใครก็ได้ครับเอาไปหาในโรงเรียนเก่าวันนี้เรามีแต่ความสุขมาให้แล้ววันนี้ต้องบอกว่าหนึ่งในความสุขพวกเรานะน้องสายพี่บี
ค่ะ
ก็จะมีรีวิวใหม่มาเรื่อยๆแล้ววันนี้ครับหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นเขาคนนี้ครับนี่คือป้าเม่นในวัย62
อ๋อ
ปีนี่สมวัยแบบนี้เลยเห็นไหมมีรอยตีนกามีร่องน้ำหมักแบบนี้แล้วไปดูครับการทาโกคาเวียร์คอนเซนเตรตเซรั่มครับไข่ปลาคาเวียร์สีดำทาทุกวันเยิ้มๆเยิ้มๆครับไปดูหลังใช้นี่นะฮะนี่คือป้าแม่นเห็นป่ะ
อ๋อ นี
พอง่ใสขึ้นแบบนี้นะครับดูหน้าตึงขึ้นแบบนี้วันนี้อยากให้ทุกคนนะครับได้โทรจริงๆอ้าวขอย้ำโปรรอบรองสุดท้ายก่อนนะครับคือปกติแล้ว5 ขวด999เคยซื้อกันมาแต่ว่าหลังจากนี้เราได้สิทธิ์เนี่ยขายจนถึงสิ้นปีและอนุมัติโดยบอร์ดกรรมการบริหารมาแล้วครับถ้าเป็นรายการสดยอมขาดทุนให้อีก2ขวดก็คือ6ขวดใหญ่999
โอ้โฮ ค่ะ ใช่
บาทนะครับใช้ได้30เดือนแต่วันนี้ขวดที่7มีอยู่จริงเป็นของขวัญสงกรานต์ให้โปรฉ่ำไปเลยนะครับโทรมาก่อนเลยที่1451หรือ
โอ้โฮ
LINE @Amado ครับถามพี่บี
ค่ะ
วันนี้มี Amado Card ลดราคาไหมคะ
มีค่ะวันนี้นะคะถือบัตรเบ่งได้เลยนะคะใครมี Amado Card นะคะรับส่วนลดไปเลย50 บาทค่ะเห่ลือเพียงแค่
นี
949 บาทเท่านั้นรีบโทรมาได้เลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีบัตรนะวันนี้ใครที่เพิ่งรู้จักกันแล้วแบบว่าไม่เคยได้ดูทีวีเลยแต่พอแบบหยุดสงกรานต์แล้วเอ้ยนี่คือเชนธนาเหรอเนี่ยไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนนะครับและนี่คือการขึ้นภาพโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายครับนี่คือโอกาสสุดท้ายที่คนไทยจะได้โปรฉ่ำและขวดที่7มีอยู่จริงนะครับ7ขวดใหญ่999 บาทนะครับวันนี้หารกันไปเลยเหลือขวดละ142 บาทขวดละ5เดือนนะครับไม่ต้องไปซื้อ1ขวด390 บาทใช้ได้เดือนเดียวนะครับวันนี้1ขวด5เดือนจ่ายแค่140กว่าบาทโทรมาตอนนี้ที่1451หรือ LINE @Amado ยิงมาให้ใส่ไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วนะครับของถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินกลับมาจากสงกรานต์นะครับกับที่ทำงานให้ไปส่งที่ทำงานก็ได้นะครับวันนี้รีบโทรมาให้ได้ที่1451หรือ LINE @Amado นะครับ
โอ้โห นี่คือเซรั่มที่ดีและคุ้มที่สุดในประเทศไทยค่ะ คุณแม่ขาโปรโมชั่นแบบนี้สงกรานต์โปรมันต้องฉ่ำเอาไปทากันให้หน้าฉ่ำเลยนะคะ7ขวดใหญ่ใช้ได้ 30 กว่าเดือนนะคุณแม่ขาย้ำเลยวันนี้ 999 บาทเท่านั้น รีบโทรมาแล้วจองสิทธิ์ได้เลยที่เบอร์ 1451 หรือ LINE @Amado ค่ะ วันนี้ขอบคุณโปรโมชั่นจากพี่เชนพี่
ขอบคุณคร
ค่
บีค่ะ
ับ
ช่วงนี้กลับเข้าสู่รายการนะคะ
ะ
สงกรานต์ก็ไม่ต้องกลัวหน้าแห้งแล้วนะคะบำรุงกันเอาไว้ได้เลยค่ะ
ครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราส่งท้ายอยากให้พี่กิ้งดูไว้เป็นตัวอย่างนะเวลาพี่กิ้งเนี่ยแก่จนอายุรุ่นราวคราวเดียวกับอาม่าท่านนี้
ทำไมคะ ต้องผ่านพี่ต้นไปก่อนไหม
เอาเหรอ
ข้ามไปเลยได้
<laughs>
คือพี่โต้ก็ถึงวัยนั้นแล้วแล้วเขาหมดแรงจะไปทำแบบอาม่า
อ๋อ เออ
อาม่าจูงหลานตอนเช้าสงกรานต์ทำบุญตักบาตรแล้วพอตกเย็นไปเดินเล่นสีลมหลังจากนั้นมันยังไม่พอมันต้องไปเติร์ด
เป็นยังไง ค่ะ
EDM ที่สนามหลวง
เอา อาม่าเนี่ยเหรอ
อาม่าน่ะนะ
ภายในวันเดียวกันกระชากวัยสุดๆเลยดูบรรยากาศ